สยามยับ ให้จีรวัตรโยนมาลูกนี้ยังมงสกัดออกมาได้ครับ อีกอร์เซอร์กิเยฟ อ้าวบอลยังไม่ออกหรือเปล่า โอ้
ใจร้อนไปหน่อยครับโค้ชอ้น
โห
โค้ชอ้น รังสรรค์ วิวัฒน์ชัยโชค กุนซือสมองเพชรแห่งทัพ มังกรโล่เงิน โปลิส เทโร ได้สร้างคอนเทนต์ตั้งแต่เกมแรกเลยครับ ในศึกฟุตบอลไทยลีกนัดเปิดสนาม ที่ต้นสังกัดโปลิศ เทโร เปิดรังเสมอกับทีมกระต่ายแก้ว บีจี ปทุมยูไนเต็ดไปอย่างดุเดือด สองต่อสอง โดยเป็นจังหวะที่ผู้เล่นของทีม บีจี ปทุม มงสกัดบอลออกเส้นข้างสนาม โค้ชอ้นก็โชว์สกิลอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติไทย แปะบอลจังหวะเดียวให้กับลูกทีมอย่างสวยงามแต่จริงๆแล้วบอลยังไม่ทันออกเลยเส้นมาทั้งใบครับ จากจังหวะนี้โค้ชหน้าหล่อก็เลยรับใบเหลืองไปตามระเบียบ ชนิดที่กรรมการเองก็ยังอดขำในจังหวะนี้ไม่ได้ครับ พลางคิดในใจว่าโค้ชอ้นรีบเหรอ
สยามยับ ให้จีรวัตรโยนมาลูกนี้ยังมงสกัดออกมาได้ครับ อีกอร์เซอร์กิเยฟ อ้าวบอลยังไม่ออกหรือเปล่า โอ้
ใจร้อนไปหน่อยครับโค้ชอ้น
โห
โดยโค้ชอ้นได้กล่าวถึงจังหวะดังกล่าวว่า อย่างแรกก็ต้องขอโทษกรรมการด้วยครับ และขอชมไลน์แมนด้วยว่าสายตาดีมาก ก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรนะครับ แต่ว่าชั่วโมงนั้นมันอินกับเกมจริงๆ พอดีเห็นทีมเป็นฝ่ายบุก จังหวะบอลเด้งมาพอดี คิดว่าจะรีบแปเข้าไป แต่ผมไม่ทันเห็นว่าตัวเองยืนเลยเส้นเข้าไปในสนามจริงๆ สำหรับโค้ชอ้น รังสรรค์ วิวัฒน์ชัยโชค จะเรียกได้ว่าเป็นโค้ชที่หน้าตาดีที่สุดในไทยลีกก็น่าจะได้ครับปัจจุบันอายุ สี่สิบสี่ ปี เคยค้าแข้งในตำแหน่งกองกลาง และคว้าแชมป์ไทยลีกได้ถึง ห้า สมัยกับ สาม สโมสร ได้แก่ บี อี ซี เทโรศาสนะ ธนาคารกรุงไทย และบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และเคยติดทีมชาติไทยถึง สี่สิบเจ็ด นัด นับเป็นอีกหนึ่งในตำนานนักเตะในวงการฟุตบอลไทยครับ หากคุณชอบเสพคอนเทนต์แนวนี้แล้วแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ Channel Siam Football Channel ของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จบแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ